Omelet Kids Club อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ
ชิดจ้ามะยงชิดสวยๆเลยสดๆจากสวนเลยครับอ๋อนี่เราอยู่ที่สวนมะยงชิดนะครับอันนี้คือลูกชาวสวนนะครับนี่
ขายเท่าไหร่คะ ข้าวสวน
น้ำที่ดื่มอยู่นี่ก็คือมะยงชิดปั่นนะครับ วันนี้เราอยู่ที่สวนสีทองจังหวัดนครนายกนะครับผม นี่ เด็กๆก็คงไม่เคยเห็นสวนมะยงชิดจริงๆใช่ไหมครับเดี๋ยววันนี้พ่อเอ็มจะพาเข้าไปนะครับผมในสวนมะยงชิดเลยไปดู
เดี๋ยวเราจะไปเก็บมะยงชิดกันนะ
เก็บไม่ได้
เขาไม่ให้เก็บหรอ
ให้ดูอย่างเดียว
เอ้าเธอเป็นพ่อค้าไม่ใช่เหรอทำไมจะเก็บไม่ได้อ่ะ อ๋อ
หลอกเล่นนะครับขโมยไม่ดีไปเดี๋ยวเราไปพาให้ออมเล็ตพาไปดูไปออมเล็ตไป
ไป ทุกคนไป
เนี่ยเราเก็บเสร็จแล้วก็มาแพ็คเนี่ยขายเนี่ย กล่องละ 200กล่องละ300แล้วแต่น้ำหนักนะ
เท่าไหร่คะเนี่ย เอากลับบ้านไหมออมเล็ต ไปพ่อเอ็มพาไปดูหน่อยค่ะ
อากาศค่อนข้างร้อนนะครับ
ใส่หมวกหน่อยค่ะพ่อเอ็มเดี๋ยวร้อน
เราอยู่กันที่นี่ครับสีทองการ์เด้น
สีทองสีทองการ์เด้นนะคะ ไปแม่อุจะพาไปดูนะคะ แต่เขาน่าจะเก็บไปหมดแล้วมั้งพ่อเอ็ม
คือต้นมะยงชิดนี่ มะยงชิดก็คล้ายๆมะปราง
ใช่แต่ว่า มะยงชิดจะเปรี้ยวกว่าอุ้ยนี่ไงลูกมัน
อันนี้ยังเขียวอยู่
นี่เห็นไหมลูกมันเต็มเลย
อันนี้เขาเรียกว่ายังอ่อนอยู่ ห้ามดึงนะเพราะตอนนี้เหมือนมะม่วงเบานะ
ห้ามเด็ดนะ เบาไหม
เหมือนมะม่วงเบานะ
อ๋อมะม่วงเบาใช่ใช่ใช่
อุ้ยโอ้โหเดินเข้ามาดูนะครับ
นี่
อันนี้พอเขาเริ่มสุกก็จะใหญ่ขึ้นนะแต่ถ้าพันธุ์ดีๆลูกก็จะใหญ่นะครับผม
ใช่
เนี่ยลูกดกมากเลยนี่ช่วงหน้าร้อนเนี่ย นี่ดูนะครับ
ต้นแบบว่าไม่ได้ใหญ่มากนะ ดูตรงนี้นี่พ่อเอ็ม
ลูกใหญ่มากพ่อเอ็ม
อันนี้ลูกใหญ่มากเลย
เราต้องไปทางไหนอ่ะ
ไม่รู้เฌอเบ็ทใส่หมวกหน่อยลูกเชอใส่หมวกหน่อย นี่ไงหมวกอยู่ข้างหลังนี่ ร้อนนะคะ
ตามมาตามมา
ใส่หมวกเร็ว ตามพ่อเอ็มไปค่ะ
นี่
โอ้เต็มเลยเต็มต้นเลย โอ้ยเต็มต้นเลยทุกคนเห็นไหมคะเขาน่าจะให้เราเด็ดกินได้เนาะอุ้ยลูกนี้ใหญ่มากพ่อเอ็ม
แม่อูดู
แม่โอ้
ไปดูนี้อันนี้ดกมากเลย
ดกไหม
นึกว่ามะเขือพวง
ลูกใหญ่ๆนี่นะเท่าไข่เป็ดเลยนะแม่โอ้ นี่แม่โอ้มาดูต้นนี้
ทุกคนดู
นี่ เหลืองเลย บางทีก็เน่าคาต้นนี้ก็มี
มันไข่เลยอ่ะมันไข่เลยอ่ะ
โอ้อันนี้เหลืองแบบ เหมือนไข่ไหม
โอ้ยพวงนี้สวยจังเลยดูดิ
น่าเด็ดเนาะพ่อเอ็ม
พวงนี้สวยจังเลย
แต่เขาไม่ให้เราเด็ดเนาะ
เอาไม่ให้เด็ดครับไปเราเดินกันไปดูตรงข้างใน
มันหนักมากเลยนะเนี่ย
โอ้ดูดิดูดิดูดิ
ไปออมเล็ตไปดูเร็ว ออมเล็ตจะไม่เคยเข้ามาในแบบนี้นะออมเล็ตนะจะไม่เคยเห็นนะในชีวิตจริงนะ โอ้ดกมากดกจริงนะต้นแบบ
ซึ่งมะยงชิดเนี่ยราคาโลนึงก็เป็นร้อยนะครับ
นี่ แพงมาก
100 200 300แล้วแต่ช่วง
เมื่อกี้เรากินนะคะที่เขาปอกแล้วนะพ่อเอ็มมีแค่8ลูกเอง200 บาท
ใช่
ไปทุกคนไป อ๋อก็จะมีประมาณนี้
นี่มันจะมีสะพานตรงนี้สวย
ไม่เยอะมาก แต่ต้นเขาถือว่าแบบ มีประมาณ20ต้นเนาะ
เยอะ
แต่ว่าลูกแบบเยอะมากอะ ดกอะ
โอ้โหดูต้นนี้นี่แม่โอ้ โอ้
ไหน
นี่
มาดูหน่อย โอ้
โอ้ โอ้
โหเยอะมากเลย
โอ้โห นี่
โอ้ยดูดิดกเนี่ยเขาบอกว่าห้ามปีนห้ามเด็ด
ใช่ครับเด็ดนะ นี่ดูดิ ดกมากบางทีก็เน่าคาต้นเลยนะนี่
เขาทำไมไม่เก็บพ่อเอ็ม
เก็บไม่ทันหรือเปล่า
เขาไม่วางเก็บมากกว่า
เขาเน้นแบบว่าที่นี่เขาเน้นแบบไม่ได้ขายมากเขาเน้นแบบนักท่องเที่ยวเข้ามาให้ดูชม
มาดูเนาะอุ้ยพ่อเอ็มตรงนู้นดกมากเลยอ่ะ
ดูโอ้โหดูต้นนู้นนี่ลูกใหญ่มากเลย
ดูนี่ดูเข้าไปเนี่ยเราจะซูมเข้าไปให้
แม่เห็นนะตรงนู้นนะตรงนู้นเห็นไหมลูกใหญ่เห็นไหม
ใช่ลูกใหญ่มากเลย
เนี่ยที่เนี่ยข้างในนู้นนะริมคลองนู้นเลย
เหลืองไปหมดเลยนะ
ใช่
เฮ้ยตรงนี้น่านั่งอยู่นะพ่อเอ็ม ดูทุกคน
นี่มาเที่ยวพามเลยกับเฌอเบ็ทมาเที่ยวนะเนี่ย
น่าจะให้เด็กกินได้เนาะ
โอ้ถ้าเด็กกินได้แล้วฟินเลยแหละ
ฟินเลยเนาะ
ฟินเลย
แต่เราจะโดนค่าปรับหลายพันนะ
เรา เดินเข้าไปดูตรงนี้ดิ
มานี่เร็วออมเล็ตเขาบอกว่าห้ามปีนนะลูกเข้าใจไหม
แม่อูขามันหล่นน่ะ
มานี่เร็วออมเล็ต ออมเล็ตเข้าไปอยู่ในนี้
แม่อูมันหล่น
ออกมาออมเล็ต
แม่อูมันหล่น
เออมันหล่นมันหล่น ออกมาเร็วตามพ่อเอ็มมาเร็วลูก พ่อเอ็มไปไหนแล้วเชิญมาเร็วลูก แล้วก็มีร้านอาหารมีอะไรให้กินนะมีสะพานด้วย
สะพานให้เราไปถ่ายรูป
ค่ะค่ะ
เต็ม
นี่ ขึ้นสะพานเร็วลูก นี่ เห็นสะพานไหม
ร้อนหน่อย
ค่ะ ไปเดินไปดูลูกเร็ว เขาทำสะพานสวยเลยนะพ่อเอ็มเนาะ
ใช่ออมเล็ตไอเดียดีออมเล็ตบอกว่าเขาน่าจะเอาตรงที่มันลูกดกๆไว้ตรงนี้นะ
ไอเดียดี เนาะ
มันสวยๆถ่ายรูป
แต่เผอิญมัน
ตรงนี้จะเป็นต้นอ่อนๆทั้งนั้นเลย
แต่เผอิญตรงนี้ที่เขาทำสะพานมันไม่ดกนะ เขาน่าจะต้องโค่นต้นมะยงชิดออกใช่ไหมพ่อเอ็มถึงจะทำสะพานตรงนี้ได้
นี่เป็นวิวสวยนะเนี่ยวิวต้นกล้วย
แต่ถ้าตอนเย็นนะน่าจะสวยนะพ่อเอ็มเนาะ วิวแบบนี้นะอ่ะโอเคก็มีประมาณนี้นะคะทุกคน
ผมว่าพามาดู
พาออมเล็ต มาเที่ยว
ต้นมะยงชิดของจริงๆเลยนะตั้งแต่ลูกอ่อนๆยันลูกแบบพร้อมจะเก็บกินไปขายในตลาดได้เลยนะครับถ้าเพื่อนๆนะชอบก็กดไลค์ให้ออมเล็ตหน่อยนะเพราะออมเล็ตทุกวันนี้นะไม่มีอะไรแล้ว
ใช่ โตแล้วเนาะ
โตแล้วเป็นสาวแล้ว
โอเคปิดคลิปให้หน่อยค่ะ ออมเล็ตคะฝาก
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง Omelet Kids Club ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายเดี๋ยวครั้งหน้าจะพาไปเที่ยวที่อื่นอีกนะบ๊ายบายค่ะทุกคนใครสนใจก็ มาได้นะคะวิวดีบรรยากาศดีนะคะแนะนำให้มาช่วงเย็นบ่ายๆนิดนึงนะคะเพราะว่าตอนนี้อากาศมันค่อนข้างร้อนนะคะทุกคน พ่อเอ็มเข้าไปต่อเหรอ
จะไปถ่ายรูป
โอเคค่ะบ๊ายบายค่ะ